สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม วันนี้มาฟาร์มอีกหนึ่งวันนะครับ เนื่องจากว่า ดูเหตุการณ์แล้วนะครับ น้องเมษา 1264 นะครับ ที่คลอด วันนั้นนะที่คลอดวันที่ 12 เมษายน 2564 นะครับ ที่ได้ ลงคลิปก่อนหน้าไปแล้วนั้นนะครับ ปรากฏว่า น้องเขายัง ดื่มนมไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ต้องมาช่วยน้องเขานะครับ ก็มีการเตรียมนะครับ นี่แหละครับจุกนมนะครับ แต่จะใหญ่ไปนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมใช้แทนทดแทนกันได้ครับ แล้วก็ขวดนมนะครับ1ขวดนะครับ ผมอันนี้ก็ใช้มานานแล้วครับ นี่แหละครับผม แม่ น้องใหม่นะครับผมแม่น้องใหม่นะครับ ก็อยู่ในคอกนะครับเพิ่งปกติแล้วไม่ได้ผูกเชือกให้เขานะครับ ไม่ได้คล้องเชือกเขานะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับจะได้มารีดนมให้กับน้องเมษากินนะครับ เนื่องจากว่าน้องเมษาดูดนมไม่เป็นเลยนะครับ ผมหลังจากที่ให้กินนมน้ำเหลืองวันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้เขาได้ฝึกอยู่กับแม่เขานะครับแต่ก็ <laughs> ยังกินไม่เป็นนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ดูดคอนะครับ พอเข้าไปถึงเต้านมนะครับเลียเต้านมแล้วแม่เขารู้สึกว่าเต้านมมันจะคัดหรือยังไงไม่ทราบนะครับ ผมแม่เขามันก็จะเจ็บนะครับเขาก็จะเดินหนีนะครับ ลูกเขาก็ไม่ได้ตามดูดนะครับ ผม เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับก็ต้องมา ช่วย น้องเมษากันหน่อยครับผม เดี๋ยว ครูท็อปก็จะได้เอา แม่ น้องใหม่นะครับเข้าซองให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อลด การบาดเจ็บการสูญเสียนะครับ เพราะว่าการรีดนมนะครับ มันก็ต้อง save ทั้งตัววัวด้วยแล้วก็ตัวคนด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาแล้ว มันจะไม่คุ้มเสียได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เราจะต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ นี่แหละครับผม น้องเขาโอเคครับ ทีนี้ก็ เอาเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะลักษณะของการ ผูกเชือกนะครับ ก็ต้อง ผูกขาของเขาด้วยนะครับ อันนี้ใช้เทคนิคของวัวนมนะครับวัวนมนี้เขาจะผูก โคนขาด้านบนนะครับ ด้วยเชือกเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ดึงไปด้านตรงกันข้ามกันนะครับ เพื่อมาให้โคนั้นเตะได้นะครับผม เดี๋ยวครูท็อปไปเตรียมการ รีด เตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ เตรียมรีดนมก่อนครับผม ลักษณะของการรีดนะครับ ก็ต้องสร้างความคุ้นเคยกับแม่เขาก่อนนะครับ แม่เขาก็จะ ถีบจะเตะนะครับ ก็เราก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนวดเต้านมนะครับ แต่ถ้ามีน้ำอุ่นนะครับ ก็ใช้น้ำอุ่นประคบเต้านมนะครับใช้มือค่อยๆนะครับ จับนะครับ ค่อยๆจับแล้วก็ พอได้ระยะนะครับ ก็ค่อยๆบีบนะครับเราค่อยๆบีบไม่ต้องดึงนะครับผมเพื่อ ลดการอักเสบของเต้านมนะครับ ในขั้นตอนของการรีดนมโคนะครับผมเห็นไหมครับ แม่เขาก็จะ นิ่งแล้วนะครับ นี่ครับก็เราก็สามารถบีบแล้วก็น้ำนมก็ออกได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับผม นะครับ ก็รีดไปเรื่อยๆนะครับ พอได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็นี่แหละครับครูท็อปก็เอาขวดนมนะครับ มาลองใส่ น้ำนมนะครับ ก็รีดไปเรื่อยๆนะครับ ในขั้นตอนของการรีดนะครับ จากเต้าหนึ่งนะครับ รีดให้หมดเต้าเลยนะครับผม แต่พอเปลี่ยนไปอีกเต้าหนึ่งก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าแม่เขาจะ เจ็บนะครับ เต้านมที่ ยังลูกนมยัง ลูกโคยังดูดไม่ได้นั้น แม่เขาก็จะเจ็บนะครับ มันจะคัดนะครับ มันจะคัดเต้านมนะครับ เพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็นะฮะ แรกๆก็จับก็ต้องระวังนะครับผม เนี่ยครับผม ก็รีดไปทีละเต้าทีละเต้าไปครับผม มุมนี้สวยงามเลยนะครับผม บีบจี๊ดจี๊ด จี๊ดยาวๆนะครับ ไม่ต้องดึงนะครับผม ก็ใช้ หัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับ รัดในโคนเต้านะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ ในการ บีบบังคับนมนะครับออกมานะครับ น้ำนมก็จะออกมาโดยง่ายดายนะครับผม แล้วก็แม่โคก็จะไม่เจ็บนะครับ ก็เหมือนกับ ลูกนมดูดนั่นแหละครับ โอเคครับผม โอเคครับผม เปลี่ยนมาดูมุมนี้บ้างนะครับผม แรกๆต้องระมัดระวังนะครับ เนี่ยเพราะว่า ถ้าเราจับหัวนมได้แล้วนะครับ แม่โคก็จะให้ความร่วมมือเราดีนะครับแต่ ตอนที่เราเข้าไปแรกๆนะครับก่อนที่จะไปจับหัวนมเขานะครับต้องให้เขารู้สึกตัว นะครับต้องสร้างความคุ้นเคยก่อนนะครับว่า เราจะช่วยนะครับ รีดนมให้เขานะครับเพื่อลดความเจ็บปวดนะครับ ตอนนี้ก็ นมเต็มขวดแล้วครับผม จนล้นนะครับแต่ ครูท็อปก็จะรีดออกให้หมดเลยนะครับผม ก็จะไม่ให้นมค้างเต้านะครับผมเนี่ยครับสองเต้านี้ต้องระวังนะครับนี่แหละครับผม ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผม เพราะว่าโคเขา แต่เป็นบางตัวก็ง่ายนะครับบางตัวที่เขาไม่เคยดีดไม่เคยเตะนะครับเมื่อเรา ทำเบาๆกับเขาอย่างนี้นะครับเขาก็จะให้ความร่วมมือดีนะครับแต่แม่นี้นะครับ รีดนมค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเซฟนะครับผม ไอช่องซองข้างบนเนี่ยนะครับที่เป็นช่องเล็กๆนะครับ ถ้าเขา ดีดเท้าขึ้นไปถึงแล้วก็เท้าเขาคานี้ก็ อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ที่เป็นซี่เล็กๆตัวนั้นนะครับก่อนที่จะรีดนมเนี่ยควรที่จะเอาแผ่นอะไรมาปิดไว้ก็จะเป็นการดีนะครับเวลาเขาเตะหรือเขาดีดนะครับจะไม่เกิดอุบัติเหตุ เท้าจะได้ไม่ไปตกลงในช่องนี่นะครับเวลาเขายกเท้าขึ้นมานะครับ มันจะสูงพอสมควรนะครับผมแต่ถ้ามันไปเลยเข้าไปในช่อง เล็กๆนะแล้วก็เท้าเขาไปคาอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม เรื่องของ ขวดนมก็เช่นกันนะครับ ขวดนมที่จะนำมาใช้นี่ก็ ต้องมีการนำไป ต้มก่อนนะครับผม ต้มด้วยน้ำร้อนนะครับผมใส่หม้อใหญ่ๆเลยครับใส่น้ำให้เต็มเลยนะครับ ต้มขวดนมก่อนต้มฝาจุกก่อนนะครับผม อย่างน้อยๆก็สัก10นาทีนะครับระหว่างที่น้ำเดือดนะครับ สัก10นาที5นาที10นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้นะครับผม ขวดนมก็จะเป็น ทนความร้อนอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ฆ่าเชื้อโรคซะก่อนเราก็มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนาะ ก็ทำอะไรให้มันปลอดภัยก็ทำไว้ก่อนนะครับผม นะครับ พอสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สบายใจครับพอรีดนมจากแม่โคนะครับแล้วก็เอาไปให้ ลูกเขาได้กินนะครับแล้วก็ ไม่ต้องมาห่วงอีกนะครับว่าลูกเขาจะ เกิดการถ่ายเหลวหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็ มันเต็มแล้วนะครับแต่ก็ <laughs> เสียดายครับน้ำนม ก็เอาใส่ในขวด นะให้เขาล้นอยู่ในขวดนะครับก็จริงๆก็รีดทิ้งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรักษาเต้านมของแม่โคนะครับผมถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับน้ำนมมันก็จะคัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ จากเต้านมนะครับที่ดีๆแล้วเดี๋ยวมันจะอุดตัน แล้วก็จะทำให้หัวนมบอดนะครับเดี๋ยวต้องระวังนะครับ นี่ครับต้องระวังนะครับผม เพราะว่า <laughs> ทุกวินาทีนะครับจะเกิด อุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเต้านมนะครับผมต้องใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็ ใช้ความใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ ค่อยๆจับนมเขานะครับพอเขาคุ้นชินหรือคุ้นเคยนะครับพอเราได้ ใช้เทคนิคของการรีดนะครับจับ เมื่อเขาผ่อนคลายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะยอมให้เรารีดนะครับเพราะว่า มันจะลดความเจ็บปวดของแม่โคได้นะครับนี่นะครับได้แล้วครับผม ก็โอเคแล้วครับ ก็รีดให้เสร็จทั้ง4เต้าเลยนะครับผม จะเอาออกให้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะออกได้นะครับเดี๋ยวเขาก็ผลิตใหม่ ครับ ขวดที่2แล้วครับผมขวดแรก น้องเขายืนกินนะครับขวดนี้ก็ขวดที่2นะครับคงจะอิ่มเนาะก็นอนกินซะเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ผมครูท็อป TN Farm แม่ น้องใหม่ และก็น้องเมษา ปี 264 ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกัน ใหม่นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆร่ำรวยเงินทองทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับผม